Hi guys! Today I will teach you about places. สวัสดีค่ะ มาพบกับน้องพลอยอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องพลอยจะมาสอนคำศัพท์เกี่ยวกับสถานที่ต่างๆให้กับเพื่อนๆ มีคำว่าอะไรบ้างไปชมกันเลยนะคะ Police station. Repeat after me. Police station. สถานีตำรวจ Post office. Post office. ที่ทำการไปรษณีย์ Market. Market. ตลาด Airport. Airport. สนามบิน Hospital. Hospital. โรงพยาบาล Barber shop. Barber shop. ร้านตัดผม Gas station. Gas station. ปั๊มน้ำมัน Coffee shop. Coffee shop. ร้านกาแฟ Shopping mall. Shopping mall. ห้างสรรพสินค้า Fire station. Fire station. สถานีดับเพลิง Train station. Train station. สถานีรถไฟ น้องพลอยหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะคะ แล้วมาติดตามดูกันว่าคลิปหน้าน้องพลอยจะเอาอะไรมาสอนเพื่อนๆกันอีกนะคะ Thanks for watching and I hope it will be useful to friends who are interested about learning English. ก่อนจากกันเพื่อนๆ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องพลอยด้วยนะคะ See you in next video. Goodbye!